สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการห่างกันนะคุณผี <coughs> วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านร้างค่ะ เพราะว่าเราได้ยินข่าวว่าโรงเรียนเรานะคะ ที่หลังโรงเรียนมีบ้านร้างแล้วก็มีคนมาชอบเสพกันเสพพืชสีเขียวค่ะ แล้วก็เขาหัวใจวายตาย จะพาไปดูนะคะ วันนี้อย่าพูดเสียงดังนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เลย
ดูนะคะหนทางก็จะรกๆนิดนึงนะคะอย่าพี่แบบ มันคล้องเคียร์ไหมค่ะอย่าเสียงดังนะคะ ทุกคนตามเรามานะคะ นี่นะคะหนทางก็จะเป็นแบบเป็นสะพานเก่ารกร้างประมาณ100 กว่าปีแล้วนะคะ ที่หลังโรงเรียนเราที่ไม่ได้บูรณะตามมานะคะ มันจะเป็นฟีลแบบว่า เป็นโคกเป็นป่านะคะ ทุกคนแล้วมันมีข่าวว่ามีคนมาเสพกัญชา แล้วก็หัวใจช็อกตายมีชอบนักเรียนมามั่วสุม แล้วก็เจอ
ไปช้าพูดนะ
ใช่เจอของดีต่างๆนะคะ ทุกคนตามเรามาเลยค่ะ เดินทุกคนเดินระวังนะคะ พื้นมาก็จะผุพังแบบนี้นะคะ ระวังนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีศพอีกระปูตายด้วยนะคะ ทุกคนนี่กับศพอีกระปูตายนะคะ น่าวังเวงมากเลยค่ะ ตามเรามาเลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย นี่นะคะ เราได้ยินข่าวว่าชอบจะมีคนมามั่วสุมที่นี่นะคะแต่น่ากลัวมากพวกเราก็เลยนำรายการพวกเรานะคะ มาถ่ายตามมาเลยค่ะ อุ๊ยน่ากลัวมากเลยนะคะ ปิดบันนี้